ဂေါ်လကေ ပုဖဝဲဖကွာတဲ့ နေရာတော်လာတာလေနော်။ ကဲ နေရာယကလဲကွာကျိုးပြတကောနမ။ အကဲ အထောယ တဲဒၣ်သး အဝဲသးဟဲက့ၤဟီၣ်တခွဲမး ဟဲက့ၤဟီၣ်တခွဲ အဝဲလၢ မ့ၢ်မဲၢ်လးကျိမးနီၤ မဲၢ်လးကျိလၢထးတီၤ ဖံယဒိလၢညါ ယအီၣ်တၢ်ဒီးဖိသၣ်လီၢ်န့ၣ် လၢလၢ်တီၤမး ပကလဲၤကွၢ်ဘၣ်မးအက့ၤဟီၣ်တခွဲန့ၣ် ကအီၣ်ဘၣ်ညၣ်ယါနီၤ။ ဟဲယထံၣ် အဝဲ video call ယၤမး အဝဲ အအိၣ်ဒီးတခွဲဘိဖးထီတဘိ ဝဲလီၤန့ၣ်ဒီး အကုဖျၢၣ်နီၤ အခးဖျၢၣ် အခးဖျၢၣ်န့ၣ် ဟဲကၠီပသံးန့ၣ် ဆံးအီၤမး ကအီၣ်ဘၣ်ညၣ်ဘိဘိယါညါဘၣ် ကွၢ်တၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲ လၢပှၢ်ပူၤဂ့ၤမး အဝဲပကလဲၤကွၢ်ကၠိဝဲခဲကိးနီၤ အဝဲ အမါကအီၣ်ဘၣ်ညၣ် ယဲဒၣ်ယဆီသး ယမ့ၢ်လဲၤန့ၣ် ယကလဲၤဃုဖီၣ်ညၣ်တၢ်လီၤမး ယတဟဲကၠီအါနီတမံၤဘၣ် ဆိဒီးယဖီၣ်ညၣ်မ့ၢ်ဘၣ်နီတမံၤဘၣ်ဒီး အဝဲမ့ၢ်အီၣ်ဘၣ်ညၣ်ဒ်လဲၣ် ယကအီၣ်ပိာ်အခံမးနီၤ ကဲပလဲၤကွၢ် တၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲဂ့ၤမးနီၤ လၢအဝဲ မ့ၢ်န့ၣ် ကလဲၣ် တၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲလၢ မ့ၢ် စံးဘ့ၣ်ပူၤမးနီၤ အဝဲကဲတၢ်ကျဲ ကဲတၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲလၢပညီစံးဘ့ၣ်ပူၤလၢ အဝဲ မဲၢ်လးမးနီၤ လၢညါဖဲယဟဲအီၣ် အဝဲပသဲးစံးသဲးဃုာ်န့ၣ် တၢ်လီၢ်အံၤလီၤ တၢ်လီၢ်အံၤပသဲးဃုာ်နီၤ တၢ်ဖီခိၣ်လၢ ကွၢ်တၢ်ဘၣ်လၢန့ၣ် တၢ်လီၢ် ပသဲးဃုာ် ဝဲလီၤန့ၣ် လၢပသဲးစံးလီၤန့ၣ် ပသဲးစံးလီၤန့ၣ် လၢတၢ်ဖီခိၣ်တစဲး ပက
อยากจอดตัวปลาเฮลิจิไม่เพล
ที่โคลรัดบอยละเนาะ ปะตะโก ที่โคลรัดบอยละ พี่ အဝဲပဟဲ ယဟဲ အဝဲ ကဝဲအီၣ်ညၣ်လၢညါအိၣ်ဝဲန့ၣ် ယအီၣ်ဘၣ်ညၣ်ဂီၤဂီၤအိၣ်ဘၣ်မးနီၤ အကဲယိၤကိးပျၢ်ထပ်ထံမကန့ၣ် ယသကိးတၢ်တဂၤန့ၣ်ယလီၤ တနံၤညါအဝဲ အဟဲက့ၤအီၣ်တခွဲကလဲၤဃုကွၢ်ထံမးအိၣ်လၢတီၤလၢန့ၣ်ညါဘၣ် โอเค ဒီးပဟဲတုၤလၢအဝဲဒဲဖျၢၣ်လံနီၤ ဒဲဖျၢၣ်ဒီးလၢညါပဟဲအီၣ် အဝဲ ပသဲးစံးန့ၣ်မးနီၤ ပသဲးစံးတၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲ ခဲအံၤဒီး အဝဲပတသူၣ်လီၤတၢ်နီတမံၤဒံးဘၣ် ဖါတံၢ်ယၤန့ၣ် ဆိကမိၣ်ဒီးတနံၣ်ညါအံၤ အမ့ၢ်သဲးစံးဒီးအကကိးယၤဒံးမးနီၤ အမ့ၢ်ကိးယၤဒီးယကဒိဟ့ၣ်ကွၢ်သုဒီး လဲၤ ပှၤတဂၤန့ၣ်အိၣ်လၢန့ၣ်မး ထံချံထံချံ เฮ้ยเด้ เอาบ้านเนี่ยบ่ยะ
นี่มันโบกิโบย
ฮะ
นี่มันโบกิโบย
เนี่ยบ่ขี้บ่ยอ
น้องไป
งานนี่ละ
เนี่ยนี่นักกู
อ๋อน้องเนี่ยกูเนาะ
นักกูเด้อเว้ย
อ๋อเอาบ้านเนี่ยยังไง เนี่ยกู ขี้บ่ยได้
เฮลุมโกเลยดื้อนี่คีโบเลย
นั่นละมั้งเลย อ๋อ แต่บ้าปังขี้ยาเด้อ
อ่ะโอ้ยแล้วไร
ฮะ nó làm tê là ta
อ่า
<laughs>
จะมาตอนจะบ้าสุพ่อเด้อ
ฮะ
จะมาตอนจะบ้าสุพ่อเด้อ
โอ้บ้าคือพ่อ
เนี่ย เว้ยอีจะดูโอ้
แน่นมาอย่าหลันเจียวคุยอันเด
เดี๋ยวคุยไหม ลุมโกเลยตัดบนเนี่ย
อ๋อ
ตัดบนมักเน่ง่ายใช่ไหม
อ๋อ
บ้านเล็กว่ายังไม่บอกอีเล็กว่าน่ะเนาะ
แล้วก็ยามอ่ะ
นั่นมืออย่าดูที่
อ่ะด้านเจียวควนเตี้ยละแต่ว่าบ้าคือพ่อพ่อบ้าบ้า
อ่าสุพ่อเด้อบ้าเลยได้ดู ไม่ต้องรู้เลย
แต่ควายปลีวอเซเลยเฮ้โหละละ
อ่ะปวดเราทัดดู
โอ้ยเชยเต้เด้อ
อ่ะ
โอ้เน็ตบอยหน่อยได้ละ
อ่ะ
โอ้เน็ตก่อนเนี่ยเฮ้ยอ่ะ
มาปาตีเลยมาปาตีเลย
<laughs> เอ้ย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
อ่ะเพื่อนขัดโดบอยอ่ะ
ฮะ
ขัดโดบอยอ่ะ
ว่า โอ้ เดี๋ยวจะเลย
เนี่ย
ได้
เนี่ย
ฮะ
ที่มึงจะน่าอะไรวะได้
โอ้ตาลตักเลยกี่มาได้เลย อ๋อแน่นอนว่าเนี่ยลีเนาะ
ไม่ได้เน็ตมือเลย
โอเค จะได้เด้อ เฮตุลีเนาะเอาไปจะก่อนนะว่าเนี่ยเสบอยแล้วค่ะเว้ย
ตาบริโดกเตอหรอ
โดแต่ละเนาะ
ก็ไม่ เซบริโดกเตอร์บเลย
โอ้ เจ็ดคนนี้ไงมอดาหอมา
อ่าทีเดียวบ้านลงเขาจูทีเดียวบ้านลงเนี่ย เนี่ยหารออ่ะมา
เนี่ยหาเราอ่านอ่ะว้าแต่นั้นได้เนาะบ้านเนี่ยดอดูเลยเนาะ โอ้ มันเจาะเรามาเนี่ย
ตัวใหญ่เนี่ย
นี่ได้ตะก็เอาไปเซอร์บอลเลยเนาะเอาไปเนี่ยเซอร์บอลเลย ยา ยาแล้วบอกเราขี่ช่วยก็คือตัดมีมาคือเพราะว่า เจมีบ้าช่วยพอได้ผมตัดเจนเมื่อแกละมา จะก็ คือพ่อพี่ที่บูด้วยล่ะกว่าก็เอาไปเย็นดีแล้วเนาะ เมียว่าช่วยพอแกแหละจะได้ โดลเนบูจ้ะ
จริงๆนะก็บ้านนี้นะ
ที่ดูยันบ้าหาพึกเลอตาเหรอ ยังไม่ว่าช่วยพอเบกขี้เบกแกเลย ตัวนี้หลับแบบด้วยป่ะ กว่านี้อ๋อว่าตั้งมีเนี่ยเจ๊คือพอได้เลยที่บูบูแล้วเนาะที่ย่อยทำไมล่ะวะ
เราเดินท่านนี้ว่ากูเลย
ว้าเนี่ยด้านน้องมีเดียวนะ
อ๋อคือไปบ่อยแหละไปบ่อยหรอก แล้วตัวนี้
นั่นแหละเจ้าเคยเดียว
อะไรเกี่ยวหมดเลยหาลูกไปแหละ
กว่าจะภาษาออร่าจิเจเลยเจ๊ เฮ้ยเดนเน็ตบอลเลย
ฮะ
เนลี่เนลี่
เฮ้ยดูแล
โอ้ ညံတယ်လိုက်
อ่าตอนนี้ ညကြီးမှာဒါမဲ့
โอ้ยอมาညံပလာလီ
ဒါညလာလာတော့
โอ้
ညလာမှုညလာမှုညနေ
ညချလာရတော့ကြလိုက် โอ้အဝလီအဝလီတနေရတဲ့ ဟိုညဘာတခုတော့ပါဘာပူလာအဘဲကကေခါနော်ရတာ ကဲပဲပွားအပီဒီအပီဒီထရညာကိုပါကောလေဟာ
นี่เอาไป
ว่าเคยตะกอเดปญาลีปญาเอปญาชิลี กว่าในระเดนมอมาหน่นี่ไง
เน่งนอง
เยตาเด
ไม่ใช่แหละ
อะไรก็บ้าแค่ก็เจ เยตาเดลบเอวะ จะก็คาละวิวิไหลได้แน่นมาจ้ะหรอ
เดี๋ยวเราจะก้าวไอ้เนาะจะก้าวลูจูเนี่ยก็ได้
ก้าวเนาะ
มันไอ้ปลาดุย่างเนี่ย
อ๋อปลาดุกย่างเนาะ
ก้าวไอ้เห็น
อ๋อ
ก้าวเขาเนี่ยอีเตเคยลอยเขาเนี่ยบ้าเกกาเนี่ย กันมูลเชื่อที่เดียว
อ๋อ โอเคโอเค จะได้อะไรตอนนี้ จะก็ข้าวคือตัวเนี้ยเดิมมั้งเนาะกว่าเนี้ยเดิมค่ะ มันเนี่ย အဘမ်နလေလေပွေညဒနေအကဲ ဂျတော့ညကိုပါမနော်ဂျတော့ကောပဲအဘတာညကိုကမအဘကမညကိုကဘောပတေလာသာလေပကဟဒတာမပခမပကဟဒတာမပခဝ အဘရရာဂျကောညာဒခါလာဂျတလောဘဲတော့ဘာတကောညာဂျကတေအဘဂျကဆွဲလာတဲ့ပသက်ကောဝေလာတဲ့မူဂီတီတိုနာဝေလာဂျကခါလေဒပနကလေလချီချီဟဲဟဲမနာအဘဒီဆိုင်တန်လာပမဲဒိုတီခေါ်လေတေဖောတဲ့ဘာတဲ့သူကွမ်းမပါအဘအဘမ်နေလေဂျဟာမာဂျဲမဂျဟာမာကျူကျူဂျဲနေအဘတူဘာနေပကွာဝဒမှုမပကွာမှုအဘပကွာဝလဖခီဦးဖခန်နာအဘขอบลปกว่าด้ามมือมาไปให้คอมเมนต์ประจานเนาะอะคนเนี่ย อะไม่ว่าเรากวนเลยเนี่ยไลค์เนาะเท่าไหร่เลยไลค์เป็นไลค์เจ๊ ไม่ว่าเรากวนเลยเนี่ยไลค์เนาะเวลา
อย่าลืม กดไลค์เนาะกดไลค์กดแชร์
เนี่ยเวลาเนี่ยให้กว่าตอนนี้เนี่ย subscribe ใจเยอะเนาะ
กดหัวใจเนาะ
นี่กดหัวใจเยอะเนาะเด้อ แค่ก่อนมาอะเปอร์ได้ไม่มีปกติมาเตียวมิวมันเนาะเวลาเยก็เกคาเราเนาะ อ๋อคือ เฮ้เปิดรับวิดีโออะไรก็สวยได้ อะไรก็ป่าเนาะ เสได้ให้เลยตันมูตันซันเนเราเวลาเนี่ยแม่ก้าวดีกระดานเนี่ยอะไรมีคลีมามีหลอดอะไรเงี้ย ตัวละอะไร มันเนี่ย
อย่าจอดตัวปลาเฮลิจีไม่เพ่
ตันมูตันซันเวลาปกขาเคยหรอ
มือกาเฮโชเจคีชี เยลอโดดอซี เมเคล
มาเกี่ยวมิวลี่
ติเตโก โคยาลี ฮาปีอมอตทู เอเฮนตาเกโดลอ มาโช ตามีจีด้วยอุมอ
哇，大米做大米鸡多吧，那个不多。我这个听到也过也人家叫苏啊，把的哎个个地个大出门的一个家顶下来咋办的？么个这个呢，黑说这机器了，还要给吧？不来把到底个飞嘛的搞了，没老多飞了飞过来个把脚踢了，打了个抓个把一个，把地的人来非要说没得土了的，比地飞的他没接了，แต่เคยชอตันเน้นน้อมีแต่บ้านเจ้าเอละผมมึงก็ได้ แต่ชั่วโมงเลยไม่ปูวิพิตาลาใครจะก็เฮกินซื้อแหละว่าเคยถ่ายยอนผมมึงที่ก็เด้อไง
เฮ้แค่เด้อ
ญาโกดมีเท่าลีเนาะ
มือโออา
บ้ามีเหรอ
ญาโกมีเท่าลี
อาติเลนพมือเมโอเตยา
เวลาเด กับที่ใบละญาเดคาละ
เอมือคาโลตาเตที เยตโลบาเจคิชิดอตามีจ
ก็เกเยตุเลกเลละนายก็คาโอเคเอาไปี เจอก่อนญาโกเนี่ยมาตามก็
มือกันนอตพา
มีเลยเนาะ เวลาโอ้ยเลยยาเนาะ ယကဘာ
Oni baweja
ခါလာည တဲ့ရခုဖောနေလညတဲ့
siweda eya
ကခါလဝီဝီလာမနော် ဤ
နမေ စနေ နေ ရပူပါ
ကွာ လေးဆွဲ လာပါတိုင်း
မောတတိမ န
ပတ ကော
သာ ခိုသာခ
မွေစီ ဆိုပနောကလေး
ီ အေတဘူ ဘာချိ
ဝဲတဲ့ တဝီပါတဲ့
ု
တ စေပါမ
န လာအကွီလောကချောလီဘီ ဒါလတိကလာ
နော်ခလာမွေစီဆို နော်ပနောကလေးနော်ပဘီလာပနောကလေးဘီလာပြတကီကီကီဆို
မူရနဖို မူ အိုအာဟာတီရ နဖို မူမေ အိုတေယာဟေဒခါလောတာတတီယတလောဘာချေခိချီတော့တာ မီချ
ကီ နော်နေ เธอเราเดินน้ำปลาเจ๊เนาะเนี่ยที รันตาพอเชิดเจ๊
ီကောမနီမနာ
เราได้บอกขาเรา
အိုတော်ယတိသကို The happy water ကောမနီ တလ happy water နဲ့တီဝါလာတိတာဝီ ယာချောဆူ
โอเค
လည
แค่แต่มีเลยเนาะเนี่ยก็มีเลย
ကွန် တင် တထဲ သောယ
เวลาอะไร มันเนี่ยเดี๋ยวข้า
အ ဖိုန
วีเลยเนาะ
ေ
เนี่ยเดี๋ยวข้าเนี่ย
ကိုဝ
อะไรจะก็คืออะไรอีมะ
ေ ယာ လပ
โอเค โกจิตะมา
ါ
ก็โกจิตันมอเนี่ยเดี๋ยวขานมอโกจิตันมอเนี่ยเดี๋ยวขานมอมา
ဒါလတိကလာ
แต่ไม่ว่าเราคว้าเดินไล่เนาะเวลาในแชทหมดก็กว่าเดี๋ยวแต่เนี่ยเรา กว่าเลยเราเบลลี่ปกติเรา 嗯，这是这还要打呢。嗯
ลิตายา
嗯。
เนาะยกก็ได้น้ำจิ้มเนาะ น้ำจิ้มแบบ มันเลยธรรมดาแล้ว ว้าวจุชา อร่อย
ตาใจ สุเมที่บ้านนวบ้านหน่อย กิมาเปียเสหน่อยกว่าเลย เอาว่า นักกาอีวานอคือเดโกเจไดวิดปะ อืม จะแกล้งเมเลย เดี๋ยวบอกว่าปลูกก็ตาบาพายีเลยเนาะ ขอบเราเลย
นี่ต่อไปเลย
ขอบเราเลยยา จะไม่เคลื่อนอะไรเคลื่อนอะไรไม่เคลื่อนอย่าเคลื่อน
อืม
วิดว่า
วิจารณะเนาะ วิจารณะวิจารณะ Dan bawa yam chung kelai. เว ตาแค่เวเกเที่ยวไม่วิ่งเนาะ บ้าดอกเลยเนาะเที่ยวไม่วิ่งดู สีวานนี่แหละ ปานอ้อนอตเบคิเบียเนี่ย นอดาวิ่งมา แกกเที่ยวไม่วิ่งมั้งเบคิเบีย อ้ออาเบียเบียไรเลยเนี่ย ดูออยลุงตาลุยเนาะ
ยาวิดว่า
คุณท่านเมียวคือเดินยักก็ไปเราเวีย โอเคนะ
ขอบเราเลยตอนนี้ก็แบบมันเนาะ แกไปดูรับผู้เขาแล้ว เอาไป อันนี้ก็ยัง จะเอาเนี้ยเดิมมันเนาะ
วิจารณะ
ก็เอาเปียกเลยใจเนาะ สบายวิตละ
วิจารณ์เนาะ
วิกอมาวิแบแบ แบกอมา แบคอมเมนต์รับแบกอมามา 不来了呢，来了呢。
ว่าวิปว่าบักว่าดาเคียคุณอ่ะ โอเค ได้นะ ไม่ว่าหรอกว่าเลยล่ะไล่เจออะไรจะก่อย เอาว่า ใช้กว่า <coughs> ตะมูก่อนสิ เอาว่ามันน่ะแม่ดอกมาอ้อนเดือดคอมเมนต์ละเสเนาะเอาไปตาละปอเสดปอแม่อะไร
ใช่เลยครับ
เวลา เอาไป แฮกว่าซอมเนี่ยซับสไครต์ใจใครจะตาบูเท่าเลย อ่ะเปรอบูกับเปรเท่าเลยตะกละเลยมั้ง ที่ไม่เปรตะกละเนี่ย จะหัดโดตากับมูก่อมือนี่ใช่แต่หรอ เวลาเนี่ยบ้าเต้จะตาเพลก็โอตะคามอใครดีแต่แต่แบบขอลาเปรตะกละมาจะแต่มันเนาะ เคปกโตละสาละขี้เนาะนี่ยเดี๋ยวโอเปรหรอตับเลือผัดโดก่อนกันบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
<laughs>